ไม่รู้ว่าคือทุกคนเข้าใจเหมือนกันไหมวิธีใส่ของเม็ด Honda เนี่ยมันจะบิดรอดได้ไงครับ <laughs> ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ ประกับ เม็ดตุ้มอ่ะ สวัสดีวัยรุ่นภูทร วันนี้ก็ มีคลิกนะครับคลิกร้อยสิบไอ อาการที่เจ้าของแจ้งมาคือสตาร์ทติดแล้วก็บิด บิดบิดไปแล้วก็บิดไม่ขึ้น บิดไม่รอดเราก็ทำการ สตาร์ทแล้วลองขี่ดู เขาเอารถมาจอดให้นะ พอมันจะบิดรอดได้ไงครับ <laughs> อันนี้คือชาม ชามอันนี้สึกหมดแล้วอ่าอันนี้มันก็ยังบิดรอดอยู่ อ่าตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ ประกับ เม็ดตุ้มอ่ะ ประกับเม็ดตุ้มอ่ะมันสึกพังแล้วเม็ดอ่ะ เม็ดมันมันมันมาเนียดอยู่ที่ชามอันนี้มันก็เลยบิดไม่ไปอันนี้ก็เราก็ต้องทำการ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอะไรบ้างแต่ที่ผมสงสัยนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจเหมือนกันไหมวิธีใส่ของเม็ด Honda เนี่ยคลิกสกูปปี้พวกนี้ที่ว่ามันเป็นฝั่งหนึ่งเป็นพลาสติกหุ้มแบบนี้กับฝั่งหนึ่งไม่หุ้มอ่ะใส่ทิศทางไหนอ่าเรามาดูกันก่อนอื่นนะครับเข้ามาดูก่อนว่า เราจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับที่พังไปประกับเม็ดตุ้มชาม ก็ เม็ดที่มันแตกหมดแล้วแล้วก็ซีลนะครับซีลรั่วเพราะถ้าซีลน้ำมันรั่ว มันมาโดนชามมันก็ลื่นนะทีนี้เนี่ย ชามใหม่ เม็ดแท้ประกับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรตัวเนี้ย เนี่ยลูกลูกยางเนี่ย มันต้องเปลี่ยนด้วย อันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็น ทีนี้ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องล้างทำความสะอาดให้มันพอดูได้หน่อยนะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนซีล ทีนี้ ชามกับเม็ดตัวเนี้ย ผมก็ นะครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าที่ผมใส่อ่ะผิดหรือถูกเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกหลายๆคนบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ การใส่เม็ดเนี้ย ทีนี้ส่วนตัวผมที่ผมใส่อยู่ นะ ผิดถูกคอมเมนต์ด้วยนะก็คือทิศทางการหมุนเราดูทิศทางการหมุนนะครับมันหมุนทางนี้ปุ๊บ หมุนทางนี้ใช่ไหมปุ๊บแล้วเราเรียงเม็ดเข้าไปอ่ะ เราก็เอาฝั่งที่มันปิดมีฝาปิดอ่ะใส่เข้าไปแบบเนี้ย เวลาทำงานปุ๊บอ่ะมันจะได้ลดลดเสียงนะ มันทำงานแบบนี้มันจะดูสลับกันถ้าเราดูจากเนี้ยทิศทางการหมุนหมุนทางนี้ แต่พอเราคว่ำมาจะใส่อ่ะเราจะหลง แล้วก็ใส่ไปทางเนี้ย เพื่อเวลามันทำงานอ่ะมันไม่ได้มีเสียงดังก็พูดง่ายๆว่าหงายขึ้นมา ฝั่งที่มีฝาปิดอ่ะอยู่ทางฝั่งขวาแค่นั้นง่ายๆนะ อ่าก็เรียงไปตามนี้ ก็หมุนมาปุ๊บหมุนเข้าหาตัวก็อยู่ฝั่งขวาปุ๊บ อ่า ปึ๊บ แล้วก็ตัวประกับเม็ดแล้วก็อันนี้เขาเรียกพลาสติกอันเนี้ยตัวล็อกชาม ใส่เข้าไปปุ๊บอ่าทิศทางการหมุนถูกต้อง ทีนี้ถ้าผิดหรือว่ามีแต่ละคนมีวิธีแบบไหนก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะประกอบกลับไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับเผื่อบางคนที่ ยังงงๆอยู่เมื่อก่อนผมก็งงเหมือนกันแหละนะครับ ก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ